จึ๊บ ตอกตอก เฮ้ย กินเหมือนกินกินเหมือนปลานิล ไปแล้วครับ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  ไปแล้วครับ ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆนะครับ ครับเมื่อนี้ก็ตอนแรกก็ว่าสิไป แก้มืออยู่หนองสะแบงครับหนองสะแบงเพิ่นเพิ่นปิดพักบ่อครับก็เลยมาหนอง ไอ้บ่อหลังอิงดาวครับ ก็เพิ่งลงครับเพิ่งลง ลงเม็ดแรกเลยครับ <laughs> เม็ดแรกเลยครับมาแล้วมาแล้วอ๋อนี่ครับ เม็ดแรกเลยครับ ตะเพียนไซโลครับ โอ้มาเร็วครับมาเร็วมานี่ ครับตะเพียน เกือบโลละดันโลพุ่นแล้วครับ มาครับมื้อนี้ว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้ว่าสิจวดบ่หรือว่าได้เปิดแต้มเดียวแล้วสิหายบ่ก็บ่รู้ครับไปติดตามรับชมเบิ่งครับมื้อนี้ว่าจะ จวดบ่ไปครับตกปลาครับยาวครับยาว ได้แล้วล่ะแต้มนึงมายัง ยังบ่ได้เปิดคลิปยังบ่ได้ตั้งกล้องเลยครับ <laughs> บ่คิดว่ามันสิ มาเร็วแบบนี้ มาเร็วโพดครับแต่ จะเป็นลางยังไงก็ไม่รู้ครับมาเร็วแบบนี้ มาเร็วแล้วจะเงียบหรือไม่ ก็บ่รู้คือกัน เอ้า ก็ถือว่าไม่แห้วแล้วครับ บ่แห้วแล้วครับบ่แห้วแล้วมื้อนี้ ถือว่าไม่แห้วแล้ว ตะเพียนไซส์งามๆเลยครับ ขอสัก สามสี่ตัวก็โอเคแล้วใส่นี่ ไปครับ มื้อนี้ก็มานั่งอยู่ข้างกอไผ่ครับขี้เกียจขนของเข้าไป เวลาบ่หลายเวลานิดหน่อยครับเอ้า อาจจะจวดก็ได้ มื้อนี้ก็ตกระยะ สามจุดหก ครับบ่ตกบ่ไกล สามจุดหก บาลานซ์คือเก่าละ นะ ตามรับชมมึงครับมื้อนี้จะจวดบ่แต่ว่าแต้มเปิดแต้มแรกสวยงามครับ มันสิมาอีกบ่ จะมาอีกหรือไม่ มีอาการครับ มีอาการ แต่มีเม็ดมีไผ่เข้ามาหลายนะครับ ไม่รู้ว่าจะซ้ำใดมื้อนี้ เอา หวังว่าจะไม่หยุดแค่แต้มเดียวเด้อ หวังว่าจะไม่หยุดแค่แต้มเดียวเด้อ แต่มื้อนี้ก็ลมครับ โอ้โห ลม ลมสุดยอดเลยมื้อนี้ โอ้ย ทุ่นยืนเกือบบ่อยู่อ่ะ โอ้ ปลาหยังวะ ปลาน้อยมั้ง อิง บ่อ บ่อหลังอิงดาวกับเพิ่นเปิด น่าจะได้อาทิตย์แล้วมั้ง ก็อาทิตย์ก่อนก็ปลานินโบก็เข้าดีครับ มาดูวันนี้เราจะเจอนินโบไหม แต่บ่นินโบกับไอ้ตะเพียนโบซ้ำนี่เข้ามาเรื่อยๆกัน โอ้ แจ่มคือกันเด้ มันจะเข้าตัวเดียวบ่แค่นั้นล่ะ น่าสิบ่เข้าตัวเดียวนะ เบิ่งอาการแล้วครับ น่าจะไม่เข้าตัวเดียวหรอกนะ ไผ่ขนาดนี้เม็ดขนาดนี้ น่าจะ มาครับ จะแต้มเดียวหรือไม่ จะมาแต้มเดียวหรือไม่ บ่น่านะ บ่น่าแต้มเดียวนะครับ อาการลักษณะถ้าอาการมันบ่น่าแต้มเดียวนะ น่าจะไม่แต้มเดียวนะ อึชอึชปลาอะไรเอ่ย ปลาเล็กบ่ ปลาเล็กบ่ ไหลสวยๆ มา ตะเพียนโบก็ได้ แม่นินโบก็ตะเพียนโบไซส์นี้ก็แจ่ม อย่ามาแต้มเดียวนะ อย่ามาแต้มเดียวนะตึ๊บ ตอก ตอก เฮ้ย กินเหมือน กิน กินเหมือนปลานิล ไปแล้วครับ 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 โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้ หลุด โอ้ย เซ็งเลย แหม ปล่อยเซฟไม่ทันน่ะ โอ้ย ป้า หลุดครับหลุด น่าจะยี่สกครับ บ่ใหญ่ดอกน่าจะใส่โล่นี่แหละ มันพุ่งพวดเลย น่าจะยี่สกแล้ว โอ้ย สันก็งัดดอกเว้ยสันก็บ่ปล่อยเซฟดอก ยี่สกหน่อย ก็บ่น้อยปานนั้นดอกน่าจะดันโล่อยู่ เอา เอาไหม มันต้องเข้าอีกอะ ปล่อยเซฟไม่ทันน่ะ ลืมเคลียร์เซฟไว้โอ้ย เอ้า ลืมเคลียร์เซฟไว้เว้ย เซ็งเลยครับเอาแต้มสองหลุดไป ไป ยี่สกน่าจะยี่สกแหละครับพุ่งแบบนี้ ไม่มีปลาอย่างดอก สับตึ้งพุ่งพวดแบบนี้ โดดตามเลย ป่ะ ยี่สกกวนนะ มามา มาไหม งัดเลยนะทีเนี้ยไม่ทิ้งนะ มันวิ่งมันวิ่งตรงโพดก็เลยต้องทิ้งครับ วิ่งออกไปตรงเลยอะไม่ทิ้งก็ขาดมาเมื่อกี้ ลืมเคลียร์เซฟ <laughs> เฮ้ยพลาดพลาดพลาด นะมันยังมีอีกอยู่ เกี่ยวมั้งเมื่อกี้ อาการบ่บ่ขาดไปไหนอาการค่อยๆกดกึกกึกกึกลง น่าจะผ่านสายหรือเปล่า น่าจะเกี่ยวละ ถ้าเข้าปากบ่น่าหลุด นะ มีเวลาอยู่ครับมีเวลาแก้ตัวอยู่ เฮ้ย ปลาน้อยบ่วะ เฮ้ยไหลยังสวยนะคือบ่ติด เฮ้ย ปลาน้อยเนี่ย น่าจะเป็นปลาขาวน้อยแล้วครับเนี่ย ถ้าปลาใหญ่มันไม่ไม่เหลือหรอก โอ้ยรีบไปไหนเนี่ย อืม มันเพิ่งตอดมันไปรีบไปไหน ตะเพียนมันคือมา ตัวเดียววะตะเพียนไซนี่ เพียนโทนบ่ อืมเอาอีกแล้วไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว มา อะไรเอ่ยงัดอย่างเดียวนี่ขาดก็ขาด งัดอย่างเดียวขาดก็ขาด มาผมตั้งได้แล้วคุณไปไม่ได้หรอก ผมตั้งคันได้แล้ว คุณจะไปไม่ได้อีกแล้ว ผมตั้งคันได้แล้วจ้ะ ผมตั้งคันได้แล้วจ้ะ เฮ้ยอย่าเข้ามาป่าอย่าเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าอุ้ยตะเพียนใหญ่โอ้ ฝูงตะเพียนยักษ์เข้าแล้วครับงานนี้ เอา เอาเอาเอา ที่ตัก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  นึกว่าปลานึกว่าปลายี่สก ฝูงตะเพียนยักษ์เข้าครับ นึกว่าปลายี่สกครับ ไซส์เดิมอีกแล้วครับ ตะเพียนไซส์งามอีกแล้วครับ นึกว่าปลายี่สกครับ ตะเพียนไซส์งามอีกแล้วครับ มาแต้มสองมาแล้วครับ สามสี่จะตามมาไหม มา แต้มสองมาแล้วครับ สามสี่จะตามมาไหม เอ้าอันนี้มันเป็นจังไดนี่ อ่ะมายังไงก็ ไม่แห้วครับไม่แห้วงานนี้ นับแต้มอย่างเดียวแล้วตอนนี้ แต่น่าจะเข้ามาอีกเรื่อยๆอยู่นะ ฝูงตะเพียนหรือเปล่า ฝูงตะเพียนหรือเปล่า ฝูงตะเพียนหรือเปล่าอือหือ รีบเกินไปหรือเปล่า อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงียบได้ไง เงียบได้ไงไม่เงียบสิ ไม่เงียบสิไม่เงียบสิ อะไรวะ อืม ลมมั้งหรืออะไรเมื่อกี้นี่ ป่ามั้ง ป่าสิเอ้า เฮ้ยเฮ้ยจนมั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 นอาการไหลขนาดนั้นจะไม่ได้ว้า โอ้ยคือบติด ไผ่พุ่งเลย ไผ่พุ่งเลยทำไมไม่ติด อันนั้นหรือเปล่านี่ ผ่านสายหรือเปล่าวะ ป่าเขาไม่ครับ น่าสิวนอยู่นะแต่ยังบ่กินเลยไม่ค่อยกิน วนผ่านสายมั้งสับมาไม่ว่าติดแต่ว่า สองตัวที่ได้นี่ก็เข้าปากอยู่นะ ตอนนี้ก็เป็นนิ่งๆไปแล้วครับ ปลาเขามาอยู่นะครับแต่บ่กิน ดนๆค่อยมาโฉบไปนิดเทื่อนึง มัน เผลอแป๊บเดียว โอ้ จับขั้นอยู่บ่เอาไหม รีบไป ไม่น้อยแล้วครับงานนี้ ไม่ปลาขาวน้อยละ ท้องปลานิลน่ะ เก็บท้องปลานิลน่ะ เอ้ย นะครับชั่วโมงสุดท้ายครับเอ้ยนึกว่าจะจวดกว่านี้ เงียบไปเลยครับเงียบไปเลย แต่ปลามันก็เข้ามาอยู่แต่มันบ่กิน นะ ชั่วโมงสุดท้ายครับชั่วโมงสุดท้ายแล้วไม่ถึงชั่วโมงหรอก จักหน่อยครับจักหน่อย นึกว่าจะจวดเว้ย เข้าสามแต่มีปลาตะเพียนหน่อยมาตัวหนึ่งอยู่ แล้วก็เงียบไปเลย เงียบกริบ อืม หาครับอีกตัวครับโอ้ยกว่าจะมาปลาตะเพียนน้อยครับ เพียนน้อยเอา สักหน่อยครับสักหน่อย เอ้ยกว่าจะมาเว้ยนั่งอยู่ตั้งนานเอา หมดเวลาแล้วครับเริ่มเก็บของครับ เอ้ย เริ่มเก็บของ นั่งอยู่ตั้งนาน มันหายไปไหนหมด หมดเวลาแล้ว นึกว่าจะจวด มันก็ไม่จวดเว้ย นึกว่าจะจวด มันก็ไม่จวด ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะหมดเวลาเพียงส่ำนี้ครับโอ้โหนึกว่าจะ นึกว่าจะหาบแล้วครับเปิดได้เร็ว เปิดได้สวยครับแต่ก็เงียบไปครับเอ้าก็ถือว่าเข้ามา สามครับหลุดหนึ่ง ได้สองแล้วก็ได้ตะเพียนน้อยอีกสองตัวครับ ปลามันเข้ามาอยู่ครับแต่ มันก็รู้สึกว่ากินยากๆกินระแวงระแวงอยู่ครับเอ้า ก็ถือว่าได้แต้มอยู่ครับได้แต้มอยู่ครับ ไปครับ สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนครับสำหรับวันนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สองแต้มก็พอ เอาสองแต้มพอครับ ตัวนี้ตัวเล็กไป สองแต้มพอ ไปเจอกันใหม่โตโตค่อยมา